ขึ้นชื่อว่าคนดุเนาะ อยู่ไสก็เมื่อยเพิ่นว่า แม่นบ่เอื้อย
โดย
คนสบายว่าอยู่ไสคนขี้คร้านน่ะอยู่ไสแฮ่งสบายว่ะอ๋อโธ่คืองามเถอะสานี่ฮะ
บ่ได้ใส่ฝุ่น
บ่ได้ใส่บ่ป้า
บ่ได้ใส่ปุ๋ยปลอดสารพิษนี่เด้
เบิ่งพี่น้อง สะออนเด้บ่พอมีฮะปลอดสารพิษคักป้า
แม่นแปด
แปดรถตัดเองบ่หรือซื้อ
ตัดเอง
ตัดเอง
ซื้อแต่ไม้ใหญ่หั่น
ป้าโธ่เนาะวันนี้ต่อไปนี่สิมาเบิ่งเอื้อยเพิ่นมาขี้เลื่อย
ซื้อ ซื้อเลยรูปเลยไปตัดเองมันเศร้าอยู่บนเช้าก็ไปได้แล้วลมพัดแล้วก็สังกะสีก็เปิดไปเบิดเลย
ตัดเองกับ โดย เปิดบ่ลมมาน่ะ
โดยดอกเลยนี่ไม้มันดอก
แม่นแล้วเอื้อยเอ้ย
คันถ้าสิขึ้นไปตอกเฮาก็บ่หานขึ้นมันสิหักค่ะเด้ก็
เพราะว่า
ยื้อมัดเอา
คันว่าเฮาสิม้างใหม่เนาะพี่น้องเนาะกะหลายท่านอยู่เอื้อยเอ้ยว่าให้ไปเบิ่งให้เอื้อยสาไปแปลงให้เพิ่นแหน่เด้อว่ากะเฮากะถ้าบ่มีผู้ใหญ่ซอยมาเฮากะจักสิว่าแนวใดเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
เออขาดไปเลยนี่เนาะแผ่นหนึ่งนี่
หมั่งใหม่ก็มันก็บ่คือเก่าแล้วเนาะมันก็ขาดสีขาด
โดย นั่นแหละสาเหตุที่ว่าเฮาบ่ม้างเสานี่ลมบางหันนี่อยู่แนวใดนี่เอื้อย
สังกะสีก็ ก็เลย ลมก็อยู่ในนี้แหละมันลมแล้วก็มันก็เซไปเบิดอะนะ
อื ม โอ้
คันลมแรงมันก็หักไปแหล้วมันมันจั่งแต่ขี้ดินซื่อๆเนาะ
นี่พี่น้อง มันจังซื่อๆข้าง
บ่ได้มีไก่ดอก
ใกล้ตายช่วงนั้นบ่นี่ฮะ
แม่นตายคักตายแน่กันเบิด
ป้า โทษเนาะเอื้อยเนาะ
บ่มี เหลือไก่น้อยหกตัวเหลือมันตาย
แต่ก็บาปเล่าพี่น้องเอ้ย
ไก่กำพร้าซ้ำ <laughs> แม่ตาย
ลงทุนซื้อไก่ช่วงเฮามาถ่ายใหม่ๆนี่ก็เบิดหลายเติบบ่
โอ๊ยเบิดสองล้านปลาย
เบิดสองล้าน
ซื้อไก่
อุตส่าห์ได้เงินผู้ใหญ่ซอยตอนนั้น มีทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งแบ้ไก่ผัดตายเบิด
เหลือแต่ไก่น้อย
เหลือแต่ไก่น้อยสามโตวนี่บ่
สามตัว
ไก่กำพร้าซ้ำเนาะ
กำพร้าแม่ตาย
สบายดีแม่ป้าพ่อลุงเนาะ เอฟ ซี หักแพงส่องบ่าวพามีได้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีอ่าพี่น้อง Facebook นำแล้วก็พี่น้อง YouTube นำพี่น้องเอ้ยพบพ่อมื้อนี้เนาะบ่าวพามีเข้ามาหาครอบครัวอ่าของเอื้อยสาพี่น้องเอ้ยที่ว่าบ่าวพามีได้พาเรายับย้ายออกมาอยู่กระตูบของบ่าวพามีพี่น้องเอ้ยตั้งแต่พุ่นแหละเนาะกะหากะมีโอกาสเข้ามาพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งพิธีชีวิตเพิ่นป้าโธ่พี่น้องเอ้ยแปลนเอิดเติดเนาะบ่ได้เข้ามาแต่หึงเข้ามาถามไทยเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาจึงได้ก็ฝากในเด้อพี่น้องเด้อเนาะเคสนี้ก็ได้ยับย้ายออกมาป้าโธ่โพดโพอันนี้เนาะใช่เนาะทางเข้าบาดนี้เข้านี่บ่
มันก็ได้
โอ้มาหลายทางแท้นี่ โอ้
ใส่หม้อ
เตาถ่านใหญ่แท้อันนี้เนาะ
ใหม่ยังบ่
เอ้าเอื้อยมาคาบยังอันนะฮะ
ขับมัน
คาบมันบ่โอ้โธ่ ในเตาถ่านใหญ่แท้สมกันเราเว้าว่าอัน ได้ห้าหกสิบพี่น้องเอ้ย ไม่เข่งได้นี่เนาะ
แม่
มีแต่ไม้คักๆเบิดเตาถ่านแล้วนี่ โอ้โห โดยสบายดีเด้อเอ้ยสาเด้อ
สวัสดี
โดย ปอโทพี่น้องเอ้ย โพดโพ ขึ้นชื่อว่าคนดุเนาะ อยู่ไสก็เมื่อยเพิ่นว่า แม่นบ่เอื้อย
โดย
คนสบายว่าอยู่ไสคนขี้ข้านนะอยู่ไสแฮ่งสบายว่ะ อ๋อโธ่ คืองามเถอะสานี่ฮะ
บ่ได้ใส่ฝุ่น
บ่ได้ใส่บ่ ป้า
บ่ได้ใส่ปุ๋ยปลอดสารพิษนี่เด้
เบิ่งพี่น้อง สะออนเด้บ่พอมีฮะ ปลอดสารพิษคัก ป้า
แม่
คืองามแท้เอื้อย ขอบบุญขอบคุณทางสาวนารินเนาะพี่น้องเนาะ
ใน
ทาง
ในภาคคนฝากฝากมากเลยนะ
เพิ่นฝากมา ชมกับเพิ่นว่าอยากปลูกอีหลีพี่น้องเอ้ย ป้าพาเฮาเลาะเบิ่งโซนนี่แหน่เอื้อย
แต่เนี่ยบงไม้สมัยบง
ตัวนี้อันใด
บงเมื่อวาน
โอ้ลายไทยจะคอเด้นี่
ใช่
เด้นี่
เอาแล้วมันมันมันสิบ่แก่พอหรอบ่
ได้อยู่ว่าปลูกทำนี่ฮะ
ได้ฮะ
ย้อนเอาเนาะ
แม่
โอ้คักกะลีพี่น้องเอ้ยใช้ลูกๆจะไปใช้เบิดเลยเอ้ย
เมื่อเอาอ่ะอยู่อยู่ไปโรงเรียน
เมื่อเอาอ้ายโอ้พี่อันกัญญาหำบ่
แม่
ขี่รถอีหยังไปอันเก่าหำบ่
รถอีห่าง <laughs> เขาแล้ว
<laughs> รถรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ
โดย
เออจะใส่ฝุ่นหยังนี่เอ้ย
บ่ได้ใช้พุ่นเพียงแต่ขุดบ่อนขี้ถ่าน ในในผักหอมเสาแหลมเอามา หอมปอม
เนาะได้งามเสย
น่ากันนะ
โอ้ แล้วปลูกงามโอ้ผักหยังล่ะเอ้ย
ผักกาดผักกาดตีนหมีอ่ะเนี่ย
ผักกาด
ผักกาด
อันนี้ไหนเอาคือเป็นสีนี่
แม่ ก็เป็นสีเป็นสีหยังค่ะ
กาดตีนมีที่ว่าเขาคั้นส้มมาบ่ นี่มักถั่วตั้งเนาะ
ตัวตั้ง
น้องเอ้ย แม่นเราสิขยายออกอีกบ่สวนเรานี่
ขยายให้แล้วมันมันเต็มบ่ได้เครื่อง
ป้าพี่น้องขนาดเราบ่ได้ใส่ บ่ได้ใส่ปุ๋ยได้นี่ธรรมชาติเลย โอ้ขี้ถ่านนี่ยอมรับเด้อพี่น้องเอ้ย ยอมรับว่างามอีหลี
ใส่แตะกี้ทานแล้วมัน <laughs> ขุดบ่อนจุดทาน
มีแต่ขี้ถ่านเบิดเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โอ้สะออนพี่น้องเอ้ย นี่แหละเฮากะบ่มีเวลาเอ้ยสาเอ้ยสิเข้ามาหาเจ้ามื้อใดก็ได้ มากะกายแต่ว่าเอื้อยเพิ่นก็ออกคลิปนำอยู่ เอ้าพี่น้องเอ้ย เฮ็ดถ่านเตาใหญ่แท้นี่จักรถนี่เอื้อย
ถ้าก็ได้แปดโหลด
แปดรถ
โดย
โอ้
ยังบ่พออยู่นะ
ป้าพาไปเลาะเบิ่งบอนอยู่บอนเซาแน่ ก็มี เอฟ ซี หลายท่านก็คอมเมนต์บ่าวพามีให้เข้ามาหาเอื้อยสาพี่น้องเอ้ย โอ้เจ้าเจ้ามีแต่บัวนี่บ่หดนะเอื้อย
ก็มีแต่บัวแหละ
ตัวนี้หันปากมันไปใช้เลย <laughs> เก็บเอาบ่นี่ฮะ
จักเก็บบ่นำเพิ่นแหละ โดย
โอ
ส้งสัยของที่เจ้าแต่เก่าบ่จักบ่เห็นหัวมัน
โดย
อันนี้นะห้องประบน
โอ้ ตูบอันนี้เพิ่นขายแล้วเนาะอันนี้ฮะ ยังแต่
ขาย
ซากแต่โครงห้าง
ขายหมดนั่นแหละคนยังบ่ทัน
จักรถก่อนนี่เอื้อย
แปด
แปดรถ ตัดเองบ่หรือซื้อ
ตัดเอง
ตัดเอง
ซื้อแต่ไม้ใหญ่หั่น
ป้าโธ่เนาะ วันนี้ต่อไปนี่สิมาเบิ่งเอื้อยเพิ่นมาขี้เลื่อย
ซื้อ ซื้อเลยรูปเลยไปตัดเองมัน
ตัดเอง มื้อใดสิถมนี่ฮะ
ยังบ่ได้ถมดอกว่ามื้ออื่นสิพาเขาไปตัดให้มันพอ
โอ้
พาเขาปะนางไปตัดให้มันพอ
โดยโดย ไปไปพาเฮาเลาะเบิ่งบอนอยู่บอนเซาแน่พี่น้องเอ้ย อ้าวผู้ใดอยากสดซอยเราก็ได้เด้อพี่น้องเด้อบอนอยู่บอนเซากับ
อยู่บนเช้าก็ไปได้แล้วลมพัดแล้วก็สังกะสีก็เปิดไปเบิดเลย
โดย เปิดบ่ลมมาน่ะ
โดยมันเพิงเลย
โอ
เอาลว้ดมัดได้
เอาลวดมัดเอา
แบบมันดอกเลยนี่ไม้มันดอก
แม่นแล้วเอ้ย
คันถ้าสิขึ้นไปตอกเฮาก็บ่หานขึ้นมันสิหักค่ะเด้ก็
เพราะว่า
ยืดมัดเอา
คันว่าเฮาสิม้างใหม่เนาะพี่น้องเนาะกะหลายท่านอยู่เอ้ยเอ้ยว่าให้ ไปเบิ่งให้เอื้อยสาไปแปลงให้เพิ่นแหน่เด้อว่ากะ เฮากะถ้าบ่มีผู้ใหญ่ซอยมาเฮากะจักสิว่าแนวใดเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
เออ ขาดไปเลยนี่เนาะ แผ่นหนึ่งนี่
มั่งใหม่ก็มันก็บ่คือเก่าแล้วเนาะมันก็
โดย
ขาดสีขาด
นั่นแหละสาเหตุที่ว่าเฮาบ่ม้าง
สังกะสีก็ ถ้ามั่งมันก็รั่วอีกบัดนี้
แม่น สาเหตุที่ว่าเฮาบ่ม้างเพราะว่าเฮายังบ่มีอุปกรณ์พี่น้องเอ้ย
ก็อยู่แบบนี้แหละพออยู่
อยู่ไปเนาะเอ้ยเนาะอยู่ไปซะก่อนพี่น้องเอ้ย
โดย ใครก็บ่มีหม้องอยู่หม้องเซา
นี่แหละนี่ เบิดได้ได้เสานี่ลมบางหันนี่อยู่แนวใดนี่เอ้ย
ลมก็อยู่ในนี้แหละมันลมแล้วก็มันก็เซไปเบิดอะนะ
อื ม โอ้
คันลมแรงมันก็หักไปแหละมันมันจั่งแต่ขี้ดินซื่อๆเนาะ
นี่พี่น้อง มันจังซื่อๆ พาเลาะไปเบิ่งทั้งผู้
มันขาดบ่ได้
เออคือว่าแล้วเฮาอยู่กันหลายปีเลย พากระจาดเบิ่งเด้อหนึ่งสอง สามสี่ ประมาณสี่
สิบแผ่น
ประมาณสิบเนาะตะกี้ก็สิบแผ่นพี่น้องเอ้ย
แม่น ว่าทางข้างในก็อันหนึ่ง
อืม สะอาดสะอ้านป้าเราปลูกผักทั่วเบิดพี่น้องเอ้ย
ดอกบัวนั่น
โดย ทางอ้ายเพิ่นก็ไปเฮ็ดเวียกคือเก่าบ่คุมื้อนี่เอ้ย
บ่ได้ไปมันบ่มี
บ่มีเวียกเฮ็ดเนาะ
เวียก แม่นเวียกก็
มาติ
เวียกก็ไกลบัดนี้
ตะกี้เห็นเพิ่นไปเทอันน่ะซอยสั่งเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เสี่ยวต้นน่ะเมื่อแล้วแล้วเนาะ
แล้ว ไปซอยซื่อๆแหละเพิ่นบอกให้ไปซอยแล้วก็ไปซอย
<laughs> โอ้ โดย
บอกไปเทซอยนี่เด้อเพิ่นว่าไปเท
ก็ตัดไม้นำกันบ่เฮ็ดถ่านนำกันเนาะ
เด้อไปตัดนำกันบางเทื่อก็เพิ่นเฝ้าแบะข้อยไปตัด
โดยเปลี่ยนกันไปกันมา
ก็แบะกับป้าก็บ่ได้ยันคนลักหั้นนะ
ออกลูกแล้วบ่แบ่สุดนั่นน่ะ
ยัง
ยังบ่
ยังเอะเอ็นอยู่ว่าสิออกจักมื้อใดสิออก้
โอ โดยโดย เอาพี่น้องเอ้ย
ยังบ่จัก
บุญแหละเนาะ อยู่บนเสา
ตัดใส่อีกจักสองรถแล้วจั่งสิถม ไก่เป็ดไก่ก็ตายเบิด
โอ้ยเนาะสร้างเป็นแท้อันนี้ฮะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยป้าเราบ่มีประตูเนาะเราเอามุ้งอันนี้ <laughs> เอามุ้งอันนี้เนาะ
บ่ มุงคังไว้เฉยๆเราบ่ได้มีไก่ดอก
มุ้งข้าง ใกล้ตายช่วงนั้นบ่นี่ฮะ
แม่นตายคักตายแน่จนเบิด
ป้า โทษเนาะเอ้ยเนาะ
บ่มี เหลือไก่น้อยหกตัว เหลือมันตาย
แต่ก็บาปเล่าพี่น้องเอ้ย
ไก่กำพร้าซ้ำ <laughs> แม่ตาย
ลงทุนซื้อไก่ช่วงเฮามาถ่ายใหม่ๆนี่ก็เบิดหลายเติบบ่
โอ๊ยเบิดสองล้านปลาย
เบิดสองล้าน
ซื้อไก่ซื้อเป็ดมันก็ได้
เบิดเลยบ่
เบิดบ่มีพอโต
โอ้ยเนาะ ที่ว่าได้ฮอดยามฮอดบ้านฮอดข้าวมันแหละเนาะ
แม่น
<laughs>
ว่าสิปลูกผักอยู่ได้นั่นนี่ให้เพิ่น
ใช้หะเอื้อย
นี่สิดีให้เพิ่นเอาเสาเพิ่นเมื่อก่อนเลยสิปลูกเจ้าว่ามันสิงามอยู่เนาะ
อืม ก็งามอยู่นั่นนี่เฮือนคน
เฮ็ด
เสาก็มันสิได้บ่นี่เนาะ
จักแหละอัน
ประตูคูณแล้วว่าซื้อนี่ฮะ
แม่น
ผู้
อ่ะโอ้ย
บ่ได้ดอกค่อยว่า
โอ้ยโลเลโลเลเนาะ
เอาเงินห้าแสนน่ะไปซื้อสังกะสีให้สิบ่ได้
บ่ บ่ได้ก็เอามือเฮ็ดอัน พื้น
เฮ็ดพื้น
จูดถ่าน
เราก็ซื้อเนาะประตูคูณก็ห้าแสนพู้
ห้าแสนผม
<laughs> แม่น
เดี๋ยวเราขุดเมื่อแล้วก็สิเอาละหัวมาใส่
เอ อ โห
กล้วยบ่แหละ
เออระวังแต่ลูกจะแหละมาเนี่ยมันทับได้ คันเราบ่ได้ก้นเมื่อยังบ่คายเนาะเฮ็ดอัน
ละหัวเลย
ละขั้วเนาะ
เราก็เอาแล้วแล้วซื้อเป็นราคาอะไร
โดย
สิเก็บเมื่อแหละมันยังแน่นก็ยังแน่นแต่เช้านี่นะมันหนึ่งเนาะ
อื ม
มันแน่นนะ
โดยโดย
แม่ก็เดาของปวกขึ้นมาแล้ว
กระเดาสร้าง แม่นแหล้วเนาะ
ขุดใหม่ปีนขึ้นใหม่
ห้าแสนบ่ได้เพิ่นซื้อนี่
ปลูก ปลูกหมักแตง
ปลูกก็คือสิงามอยู่ไอ้สาเอ้ย
ปลูกหมักแตงใส่
สะออนดินเนาะงาม
แม่น
คือว่าแล้วแต่เฮาอยู่แต่ก่อนก็งามดินแถวนี้ฮะ
ดินมันเป็นดินดำเนาะ
โดย โอ้ลูกก็ยังเข้าโรงเรียนคือเก่าอยู่เพิ่นก็ได้
เขายังคือเก่าละ
ว่าแล้วเนาะออกมาพี่กะหาอยู่หากินจั่งใดซะเอื้อยคุมื้อนี้ฮะคือเก่า
หาน้ำใหม่น้ำมันหุ่นยานมยานางคือเก่าแหละ
คือเก่า
มื้อนี้ก็บ่ฮู้ยานางมื้อนี้ก็
อืมปะนั่งนั่งอยู่นี่ก็ได้เอื้อย
เพิ่นเอามาขายเลยยานาง
โอ้เอาเมื่อเอายานางมาขายนำอืม
โดยมาขายแล้วก็มารับลูกเลย
โดยโดยอาชีพเก่าเนาะที่ยังหาคือเก่าได้มื้อเท่าใดขายอันยานางฮะ
มื้อนี้นะมื้อนี้ได้หกสิบพันมื้อนี้ไปคาบเดียวบ่ได้ไปเบิดมื้อ
หกสิบพัน แน่เนาะ เราก็เฮ็ดทานแน่ขายยานางนำพี่น้องเอ้ยอาชีพหลักเราก็ได้ถ้ามีไผจ้างหยังก็ไปพี่น้องคือเฮาเฮ็ดหยังเพิ่นก็ไปซอย
ไป
<laughs> ที่แต่บ่มีผู้จ้างผู้หาเนาะน่าบ่จ้างเราก็ไปพี่น้องเอ้ย
บ่จ้างก็ไปช่วยกันมัน
แม่น
อยู่ใกล้กัน
ดีแหละเอ้ยที่ว่าเฮาซอยหมู่บ่หาแต่ว่าเพิ่นมาบอกฮอดเรือนแล้วเฮาจั่งซอยเนาะ
โดย
เฮาเห็นหมู่เฮ็ดหยังเฮาก็ไปซอยโอ้ทางอ้ายเพิ่นก็บ่ได้ไปแล้วก่อสร้างคุมื้อนี้หั้นเนาะมันบ่มีผู้จ้างบ่
บ่ บ่มีก็แบบบ่มีรถไปคือเก่าละ
อยู่ในเมืองพู้นติ
โดย
ก็ใช้ชีวิตหาเฮ็ดถ่านขายพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ขายดีอยู่แล้วว่าถ่านเอ้ยสา
ขายดีอยู่ก็คนเขามาถามหลายอยู่
มีแต่ย้านถ่านแหล้วบ่พอให้เขาเนาะ
ทาน โดย
เอ
แต่ทานแล้วบ่พอผู้ละสี่ห้าสิบจอบจ้ะบางเทื่อก็อยากเอาเงินมาจำทานบ่ทันได้จูดบ่เสียเงินก่อนล่ะบ่ได้เด้จักหน่อยกินเงินหมดแล้วก็มาลำมากอยแล้วว่ะ
อ ป๊าโธ่พี่น้องเอ้ย <laughs> แม่นเนาะเอาสู้ต่อไปเนาะเอื้อยเนาะขอให้มีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญพี่น้องเอ้ยมองเห็นเป็นครอบครัวที่ว่าบ่าวพามีได้ดึงออกมาจากป่าพี่น้องเอ้ยก็มาอยู่พี่แล้วเราก็ได้ใช้ชีวิตเฮ็ดถ่านขายตากระบาบเอื้อยสาพี่น้องเอ้ยอุตส่าห์ได้เงินผู้ใหญ่ซอยตอนนั้นมีทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งแบ้ไก่ผัดตายเบิด
เหลือแต่น้อย
เหลือแต่ไก่น้อยสามโตวนี่บ่
สามตัว
ไก่กำพร้าซ้ำเนาะ
กำพร้าแม่ตาย
โอ้
อันนี้ก็จักมันสิใหญ่บ่ใหญ่
คุ้มน่ะก็ตายเบิดบ่เอ่ยคุ้มน่ะก็เบิดบ่
เบิดอันนั้นก็
ป๊าเนาะ
บ่มีพอโตแค่นั้น
นี่แหละเพิ่นว่าคันมันติดเฮือนใดก็เฮือนนั่นเบิดเลยเป็ดก็กำลังงามเนาะเจ้าเอามาเลี้ยงช่วงนั้นน่ะ
โดยเป็ดน้อยก็กำลังขึ้น
ตัวใหญ่ให้จักโตก็
สิบตัวใหญ่
<laughs> คนซื้อก็บ่ขายเนาะช่วงนั้นเนาะ
แพงเด้
<laughs>
ตัวน้อยอีกหกโตบัดนี้บ่มาใหม่อีกสิบสอง
เออ โดย
เอ้ย
บัดนี้หั่นแบ้จักโตตอนนี้ฮะ
แบะน่ะห้าโตแบะ
หาเนาะก็คิดอยู่แล้วเนาะว่าแบ้นี่เห็นไก่เป็ดไก่มันตายเนาะ
เอ้ยย้านบ่รอดอยู่ <laughs> คิดอะเมาะอะเมาะอยู่นะ
แม่น คันว่าอันนี้เข้าแล้วอยู่ไสกะตายพี่น้องเอ้ย
ตายเบิดอยู่ไสกะ
แม่น โอ้ มื้ออื่นสิถมถ่านติ
ยังบ่ทันถมดอกพื้นตัดพื้นมาใส่ก่อนใส่ช่องโหลดตัดมาใส่อีกช่องโหลด
ตัดตัดอันนั้นมาใส่ ได้มาแล้วเนาะเฮ็ดถ่านนี่ป้าพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังก็บ่ถูกส่ำเฮ็ดถ่านได้
ขี้เลื่อยไงเนาะมันผง
เออ ได้หาบน้ำหาบในมาม่าอีกบ่แม่นง่าย
อยู่ใกล้หมู่บ่มาก็สะขึ้นเลยโลดแหละ
สะแล้วเนาะ
สะแล้วจังสิหด
<laughs> เออ
เพราะมันบ่ได้ใกล้หมู่นะ
โดย
มันบ่ไงบ่ได้
ต้องได้กอยน้ำกอยในอีกเนาะ
ตักน้ำขึ้นมาหดอีกส่ำหดผักพู้นแหละคันแม่นหดก็ได้เพราะมันสิเปียกขี้เลื่อยมันหาจูด
อืม เออ ขายนำอยู่บ่ผักนี่ว่ามันใหญ่เอื้อย
ขาย
ไปซื้อก็ขายเนาะ เต็มที่แต่หาบน้ำนี่แหละนี่ผักนี่กะ
มันก็บ่ได้ไกลปานใด
โดย พอดีเบิดเลยบ่ปลูกเอื้อยเพิ่นเอาให้นะ
เบิดเลย
โอ้เนาะ เอาพี่น้องเอ้ย
มีแต่สิซื้อใหม่แล้วมาปลูกใส่ตัวนี้
ไอ้ที่ปลูกนี่อีก
แม่
บ้าโธ่
สิปลูกหมักแตงใส่
พอดีแหละเป็นฝุ่นฝุ่นอันเฮือนคนเนาะ
แม่นสิปลูกหมักแตงหมักถั่วใส่ตัวนี้บ่ได้ปลูกดอกผัก
คือสิงามอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มักแตงมักถั่วนั่นแหละเนาะ
ใครกว่ามันสิโล่งถ้าเป็ดไก่ก็บ่มีแหละไปจักแนวสิเฮ็ดแล้วก็ปลูกผัก
โดย
ปลูกผักปลูกหมักแตงใส่ตัวใดเป็นก็เอาหาปลูกแหละ
แม่นแหละ แต่ละมื้อก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ไปเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น
ขายยานางมื้อหนึ่งมื้อนี้หาได้หกสิบแล้วว่าพี่น้อง
เออบ่ได้ไปตัดพื้นตัดไป
ว่าแล้วช่วงช่วงนี้มันก็ยามแล้งเนาะเอื้อยเนาะ
ยะนางมันก็บ่อึดแน่นะ
ไผก็หาเนาะ
แม่น
ไผก็หาไผก็หาพี่น้องเอ้ย
มันก็หล่นนำแน่
จักจักมัดจั่งได้หกสิบพันค่ะ
ยะนาง ก็หกสิบมัดมัดมัดละพัน
หกสิบมัด โอ้พี่น้องเอ้ยกำบักไก่เนาะ เพื่อสิหาใบไม้มาอันไหนอีกจั่งได้
โดย ใบตองมาห่ออีก
<laughs>
ไปหูดมาแล้วก็ไปหาเก็บใบตองมาห่ออีก
เออ เอาพี่น้องเอ้ย
ห่อแล้วแล้วจั่งได้เมือขาย
โดยเรื่องบนอยู่บนเศร้าเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าไผมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญอยากสดซอยลาวกะได้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ผ้ากระจาดก็ประมาณสิบแผ่นนี่แหละ ไอ้สังกะสีก็ประมาณเบื้องสิบเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ประมาณเบื้องสิบ สาเหตุที่เฮาบ่ม้างพี่น้องเอ้ยก็ย้านมันแบบบ่มีบ่อนอยู่หั้นนะ คันม้างลงเบิดเลยก็ต้องได้เฮ็ดใหม่ บัดนี้ไม้ <coughs> โอ้ย <coughs> สมัครก็ม้างลงเบิดเลยไม้นี่มันก็สิใช้บ่ได้แม่นบ่เอื้อย
โดยมันดอกออกไปแล้ว
หากตัวนี้นี่เฮาแนบเอาตัวนี้เฮาบ่ได้ตอกตัวนี้หาข้างมึงนี่ แต่ผ้ากระจาดนี่คันเฮาม้างใหม่มันก็คุเบิดแล้วเนาะ
ว่าแต่ปลดลงมันก็หล่นหมดแล้วมันน่ะ
<laughs> มันหลายปีแหละ
มันพลอยแล้วนะ
แม่น
มันแบบบ่ได้อยู่ก็เฮิงแล้วมันปวกขึ้นมากินเนาะ
แม่นแหละเนาะ พาพาเฮาไปเลาะเบิ่งอีกในเอื้อย โดยบางเทื่อมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะคิดมองเห็นพี่น้องเอ้ยสังกะสีก็ประมาณ
โอ้ยลมมันล่มแล้วมันก็จีก
อ่ะ โอ้
ไม้มันมันเบิดแต่เด้
โดยเสานี่หั่นคือว่าอะไรเพิ่นว่าคันคนยังคนยังอยู่อยู่แล้วมันบ่เป็นหยังหั่นน่ะเนาะคันคนออกไปเนี่ยมันก็ล่มแหละพี่น้อง
เออคันพ้นคันยามพ้นพวกเรามันก็สิล่มแล้วบัดนี้
อันนี้หั่นจักว่ามันแน่นนำตัวชุมเจ้าจังหั่นเนาะ
แม่แต่มันทางกลางแหน่มันแบบพ้นบ่ถึกมาหั่นเด้ยังอยู่แต่น้ำเสากลางหั่นแหละเสากลางสามเสา
นี่กับ
ช่วงนี้มันก็กุดเบิดแล้วช่วงนี้
นี่เนาะนี่ก็เบิดแล้วได้พี่น้องเอ้ยตุกเราก็ได้โอ้เบิ่งแน่นี่ก็ไม้สังไพรตั้งแต่กี้พู้พี่น้อง
ไม้ช่างไผ่นี่ก็ทนได้ไม้ไผ่น่ะเนาะ
<laughs> หลายปีเติบแล้วเพราะว่าเราบ่ได้อยู่เนี่ยก็สามปีสี่ปีเลย
มันมัน ไม้ช่างไผ่มันก็แก่
โดย
หมอดบ่กินอิหยังบ่กินนะไม้ช่างไผ่
แม่นอืมผักเราก็ยังบ่ทันใหญ่ซ้ำพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ส่องจนสิเห็นฮอดคนนอนเนาะ
เห็นนั่นแหละ
<laughs> เห็นน่ะเนาะโอ้
<laughs>
เออ
มันพลอยบ่ได้
เออฝนตกนี่ก็คือสิเปียกเนาะเอื้อย
ฝนฝนตกแล้วก็เปียกแล้วคันฝนตกคันฝนตกก็ได้แพยางมาแอบไว้
โดย
เพราะว่ามันมันมันต่ำเลยทางนี้มันต่ำอันนั้นมันสั่นแล้วมันชาร์จ
คือว่าแหละเนาะก็บ่บ่มีบ่มีไผเข้ามาถ่ายเลยบ่เอื้อยนอกจากเรามาแต่ก่อนพุ่นนะ
บ่
โอ้เอ้าพี่น้องเอ้ยก็ช่วยๆแหน่เคสของเอื้อยสาเนาะพี่น้องเนาะช่วยช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้มีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญมองเห็นแหน่พี่น้องเอ้ยเราก็ได้ตะกี้ก็โอ้มีผู้ใหญ่ก็ส่วนหลายก็มีแต่พี่น้องฝั่งไทยก็ช่วยมาท่านเดียวพี่น้องเอ้ยเพิ่นพ่อลุงเพิ่นให้ซื้อวิทยุมาให้ช่วงนั้นนอกนั้นก็มีแต่คนบ้านเฮาเนาะที่ว่าอยู่ในแถวอันใกล้เคียงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นสดซอยเข้ามาข้าวน้ำซ้ำปลาได้สะเอื้อยยังอยู่บ่
ยัง
ข้าวน่ะยังอยู่เนาะโอ
เออ้
โดยโดยแหละพี่น้องเอ้ยเราก็ใช้ชีวิตเผาถ่านคือเก่าลาวมึงเนี่ยเตาบักใจจักเตาเลื่อยแต่มาอยู่พี่จูดนะ
ได้หาเตาแล้วเด้
ป้าโธ่ไวขนาดเนาะรุ่นนี้แบบ
เออ
ไปตัดเองเลยเนาะของบ่ซื้อนะเห็นเนาะ
บ่
<laughs> มาจ้างเพิ่นแก่มาในรถเท่าไรนี่ฮะ
ก็สามสิบ
สามสิบ
ตัดตัดเอง
โดย เอาสะออน
จ้างจ้างผู้ขับก็สามพัน
จ้างผู้ขับสาวพัน
โดย
เป็นห้าสิบเนาะ
โดย
โอ้ เอาซะเนาะพี่น้องเอ้ยเฮาสิมาถ่ายแล้วก็สิหาเอาเงินให้ลูกแล้วซื้อขนมข้าวต้มก่อนพี่น้องเอ้ย มีอยู่บ่เนาะบ่พอมีนี่ อ่ะซะเนาะ
จักสิใหม่บ่ใหม่แล้วเตา
<laughs> บ่พ่อร้านน้อยซ้ำเนาะมื้อก่อนน่ะก็ซื้อขนมให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเอาเอ้ยอ่ะ
โดย
โดย บอกบอกอันพิมพากับกัญญาในเด้อบ่าว
ขอบใจหลาย
Phami เขามาหาว่าสิ
โดย
<laughs> โดยบ่พ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปโรงเรียน
ค่ำเพิ่นบ่มาหาเอ้ย
ค่ำพู้นแหละ
รถบ่มีตาทำใต้โคมบ่
ไต้โคม
เอาบุแหละเอ้ยเอ้ยมื้อหน้ามื้อในกันเฮาบ่ได้ไปไสจังสิเข้ามาหาใหม่เด้อ
เทื่อก็เพิ่น มาบางเทื่อเพิ่น โดย
<laughs> โดย อยู่ดีมีแฮงเอื้อย
ขอบใจหลายๆเด้อบ่าวพามีก็ได้ขอให้อยู่มามั่นขวัญยืนเด้อความเจ็บอย่าสิได้ความไข้อย่าสิมีเด้อบ่าวพามีเด้
โดย โดยสาธุขอให้สมพรเอ้ยเอ้ยขอให้มีผู้ใหญ่มองเห็นเด้อเด้อเอ้ยเด้อ
อ บ่
โดยอ้ายพี่น้องเอ้ย เราได้หาเตาแล้วได้นี่เรามาอัน อยู่ที่ใหม่นี่ โอ้ สะออนพักเนาะ งามงามพี่น้องเอ้ย เขาเฮ็ดนานแล้วเขาสิมาขอนำเจ้าเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
ขออันเบี้ยมันเมื่อบงพี่น้องเอ้ยว่าเราปลูกบ่เบิดดอกมันหลาย
มันเต็มเลย
เออ แนวแอมเพิ่นก็เอามุ้งขาดเบิ่งแหน่พู <laughs> เก็บมาแต่ไสบุ
เก็บไว้อยู่นำ
อ๋อ สะออนพี่น้องเอ้ย แน่เนาะเขาไกลน้ำเขาก็ยังปลูกได้พู ผักเขียวอึมทึมอยู่พี่น้อง โดย อ้าวพี่น้องเอ้ยจังใดกับคลิปนี้เนาะฝากแม่แม่ เอฟ ซี เอ้ยอ้ายเนาะแม่ป้าพ่อลุงกะซอยซอยซอยไลค์ซอยแซ่พี่น้องเอ้ยขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแซ่ ครอบครัวเอ้ยสาที่บ่าว Phami พาเราออกมาแต่ป่าหั่นแหละพี่น้องเอ้ย พามาอยู่ ก็บ่แม่นดินบ่าว Phami เองหรอกดินคนอื่น แต่ว่าพามาอาซนมาเซา บ่อนที่ว่าบ่าว Phami เคยอยู่ผ่านมาเนาะ เรากะ ต่อยอดได้พี่น้องเอ้ยแต่ก็บาปเราอยู่ ซื้อเป็ดซื้อไก่มาเลี้ยงปะตายเบิดพี่น้องเอ้ย ยังแต่แบ่หาโตมันก็ถือผ้าเลยแหละมานลูกแล้ว วันนี้ก็ใช้ชีวิตเฮ็ดทานเราก็ได้ เฮ็ดทานไปนำหารับจ้าง ไผเฮ็ดหยังเราก็ไปซอยพี่น้องเอ้ย จังใดก็ทำมีผู้ใหญ่ใจดีใจบุญเนาะอยากสดซอยลาวพี่น้องเอ้ย เรื่องบนอยู่บนเซาหรือว่า อ่าผ้ากระจงกระจาดก็ได้พี่น้องเอ้ยประมาณสิบแผ่นนี่แหละเนาะสังกะสีก็ประมาณเบื้องหนึ่ง สิบแผ่นพี่น้องเอ้ย โดยเอาขอบบุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยบ่ขอหยังหลายเนาะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งคอมเมนต์เด้อพี่น้อง ไปสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยกล่าวคำว่าสบายดี